ยเอ้ยเอ้ยถ้าผมกดส่วนหัวจะเป็นยังไงเอ้ยก็อดซิลล่าก็อดซิลล่าก็โว้วโว้วก็อดซิลล่าก็อดซิลล่าก็อดซิลล่าทำได้แค่นี้อ่ะก็อดซิลล่าอบเนยเลยเกลือ ฮึฮ่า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 โอเคครับแล้ววันนี้ในเกม People Playground ทุกคน ซึ่งในวันนี้เนี่ยผมได้เจอ mod mod หนึ่งเป็น mod ที่ผมคิดว่าเป็น mod ที่โคตรไฮเทคเลย แต่มันจะมี mod อื่นไฮเทคกว่านี้แต่ว่า mod นี้เนี่ยทุกคนเนี่ยอยากดูเนี่ยว่ามันจะเป็นยังไง หรือว่าแบบลักษณะตัวมันจะเป็นยังไง หรือว่ามันจะโดนกินมัน หรือมันจะโดนข่มขืนมัน อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคน เออ ถ้าผู้ชมสงสัยแล้วนี่ mod นี้มันคือ mod อะไร ถ้าทุกคนสงสัยแล้วก็กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ งั้นไปลุยกันเลย โอเคครับแล้วว่าในเกม People Playground ทุกคนซึ่งทุกคนสงสัยใช่ไหมมันคือ mod อะไรไม่ต้องสงสัยแล้วหน้าปกน่าจะเห็นกันแล้วนะเออซึ่งใน mod นี้เนี่ยผมคิดว่ามันไฮเทคมากๆเลยไอ้ไอ้ mod เนี่ยเอาล่ะอันดับแรกทุกคนทุกคนครับ ทุกคนเห็นด้านซ้ายไหมถ้าด้านซ้ายจะเป็นเหมือนรูปไอ้ขาวๆอ่ะขาวๆแล้วก็รูปร่างอะไรไม่รู้ทุกคนจะไม่รู้ว่าจะเป็นคุณร่างอะไร จริงๆแล้วเนี่ยรูปร่างนี้มันคือเจ้าทิน ทินหรือชินไม่แน่ใจทุกคน ซึ่งมันเป็นก๊อตซิลล่านั่นเอง เออ ผมได้เจอ mod ก๊อตซิลล่าที่ผมคิดว่ามันน่าจะไฮเทคแล้วก็น่า Amazing มาก พอพวกเรากดไปปุ๊บ มันก็จะมีตัวเดียว ไม่เป็นไร มันมีตัวเดียว แต่ตัวเดียวนี้มันสามารถทำอะไรได้หลายอย่างอ่ะล่ะก็ไม่แน่ใจมันทำอะไรได้บ้างแต่ไอที่ที่มันเขียนไว้อ่ะ มันบอกว่าทำอะไรได้หลายอย่างเลย เออเอาล่ะเรากดไปเสกมันออกมา ตรงนี้เลยแล้วกัน สาม สอง หนึ่ง เออ ก็อดซิลล่ามีเลือดด้วยทุกคน เออทุกคนจะเห็นมันตัวเล็กใช่ไหม ทุกคนดูนี่นะ เจ้ามนุษย์ นี่คือเจ้าบ๊อบกับขนาดของเจ้าก็อดซิลล่า โอ้โห ขนาดเปรียบเทียบกันไม่ได้เลยเนาะว่ามันขนาดใหญ่หรือขนาดเล็ก ซึ่งเจ้าชินก็อดซิลล่าตัวนี้เนี่ยมันสามารถขยับได้ทุกส่วน และส่วนเลือดของมันก็จะมีตามนี้เลย ไม่แน่ใจมันแข็งแรงหรือเปล่า เอาล่ะเจ้าบ๊อบ นายพร้อมจากการแบบเป็นอาหารอันโชโอชาของเจ้า เจ้าก็อดซิลล่าเซนสีตัวนี้หรือเปล่า พร้อมกินก็อดซิลล่า เอ้ย พร้อมกินเจ้าบ๊อบตัวนี้ยัง งำงำนับโปะมัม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  good boy ก็อดซิลล่าตัวนี้ทำอะไรได้บ้างเนี่ย บอกมีลูกเล่นเยอะแยะ เหมือนจะกินอะไรไม่ได้ด้วยอ่ะขึ้นไปก่อนบ๊อบเอาล่ะเราจะมาดูแต่ละที่เราจะดูที่ส่วนขา ไม่มีอะไรไม่มีอะไรแต่ว่า มันคำรามได้ ก็ยังกินไม่ได้คำรามได้อย่างเดียวเหรอฮะเป็นราชสีห์ได้ไงฮะเกี้ยวเฟี้ยวราชสีห์แล้วส่วนหางเอ้ยเดี๋ยวนะ เอ้ย เอ้ยทุกคนส่วนหางน่ารักมากเลยอ่ะเอ้ยเอาเรื่องผมได้ไปอ่านมาแล้วว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้าง จุดที่สามารถเล่นได้จะเป็นส่วนกราม มันสามารถคำรามได้ อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นส่วนหัว ผมไม่บอกมันสามารถทำอะไรได้ และส่วนหางมันสามารถทำอะไรได้ ผมก็ยังไม่บอก ถ้าว่าเราจะทดลองว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้าง เอาล่ะ ผมขอบ้านเล็กๆ บ้านหรูๆหลังหนึ่งแล้วกัน บ้านเล็กๆ เอาตึกเลยก็ได้ ผมขอตึกใหญ่ๆแบบตึกประมาณ สามสี่ ชั้น แล้วก็มีคนน่ะอยู่ประมาณสัก สามสี่ คน เออผมขอช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะทำให้คลิปนี้เนี่ยไวรัลใครก็ได้ทำให้ช่วยคลิปนี้ไวรัลถ้าคลิปนี้ถึง หนึ่งพัน วิวอ่ะจะไลฟ์สดบอกไว้ก่อนไลฟ์สดนี่นานๆมาทีนะจ๊ะเออเอาล่ะช่วยกดไลค์กดติดตามแล้วทำให้คลิปนี้ไวรัลเดี๋ยวนี้ถ้าถึงถ้าคลิปนี้ หนึ่งพัน นะเออไลฟ์สดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขอบ้านหลังหนึ่งปิ้งโอ้โหยเฮ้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 ยบ้านบ้าน โอ้ยเพิ่งสร้างโอ้โหแข็งแรงอะไรขนาดนี้โอ้ยเอาไหมปิ้ง เออกอซิล่ากอดกอดกอดกอซิล่าจะเป็นอะไรอีกจะล้มน้ำมันตายแล้วกอซิล่าผมเหมือนจะเหมือนจะเป็นอะไรไม่รู้เมื่อกี้อยู่ดีก็วูบกอซิล่าใจเย็นๆลูก ลูกยังไม่ทำอะไรลูก จะล้มแล้วเหรอลูกและนี่ก็คือตึกที่ผมเนี่ยได้ปัญหามาซึ่งมันสูงมากประมาณ ห้าหก ชั้นเนี่ยซึ่ง ห้าหก ชั้นนี้มันจะพังโดยกอซิล่าไอ้เจ้าแขนด้วนตัวนี้อย่างเดียว สงสัยสิมันทำอะไรได้ถ้าทุกคนพร้อมสำหรับการให้ เจ้าตัวนี้เนี่ยมันส่งปฏิกิริยาอะไรเกิดขึ้นแล้วก็เจ้ากอซิล่าตัวนี้มันสามารถพังตึกได้หรือเปล่าเอาล่ะกอซิล่าคำรามมันหนึ่งที นั่นเป็นเสียงคำรามที่น่ากลัวที่สุดที่ผมเคยเห็นมาเลยเอาล่ะเจ้ากอซิล่าถ้าผมกดส่วนหัวจะเป็นยังไงภายในสาม สอง หนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยหางหางหางมีแสงหางมีแสงแถวลำตัวมีแสงแสงแล้ว มันมีแสงแล้วทุกคนว้าว แค่นี้อ่ะแค่นี้อ่ะ ไอเราก็ตั้งหน้าตั้งตารอคอยตั้งนานไอ้กอซิลล่าทำได้แค่นี้เหรออ่ะทำได้แค่นี้เหรอ ตายละตายละตายละกอซิลล่าเจ้าทำได้แค่นี้เหรออ่ะทำได้แค่นี้เหรออ่ะ ข้างเล่งเข้ามาเล่งเข้ามาก๊อตซิลล่าย่างก๊อตซิลล่าอบเนยเลยเกลือเล่งเข้ามาเล่งเข้ามาก๊อตซิลล่าของ limited มันมีแต่หมูลมควันใช่ไหมนี่ก๊อตซิลล่าลมควันก๊อตซิลล่าหันสามารถซื้อได้สั่งซื้อได้ภายในใต้คลิปนี้เก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นชิ้นส่วนเดียวราคาเดียวมีที่นี่ที่เดียวเท่านั้นและมีลูกเล่นหนึ่งที่ทุกคนยังไม่รู้ทุกคนซึ่งลูกเล่นนี้เนี่ยทุกคนเห็นตัวหางใช่ไหมมันจะมีดวงตาแล้วก็เป็นปากใช่ไหมล่ะเออ ซึ่งมันต้องทำอะไรได้แน่นอนอย่างแรกที่มันสามารถทำได้เลยคือการยิงทุกคนสงสัย แล้วมันยังไง เจ้าชินเนี่ยมันจะมีอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งคือตรงหางนั่นเองตรงหางเนี่ยสามารถยิงได้ถ้าผมกด เป็นไงเท่ไหมซึ่งก๊อตซิลล่าตัวนี้เนี่ยมันสามารถทำอะไรได้สามารถตีลังกาได้ โคตรเท่ตีลังกาได้เอาล่ะทุกคนสงสัยใช่ไหมล่ะว่าพวกเราเนี่ยสามารถสังหารเจ้าก๊อตซิลล่าได้หรือเปล่าสังหารได้ง่ายๆเลยทุกคนเพียงมันกดยิง พอมันชาร์จพลังแล้วปุ๊บนะพอชาร์จพลังแล้วมันก็จะยิงใส่ตัวเองดูนะดูนะดูนะ วีดบึ้ม โอ้ยโอ้ยก๊อตซิลล่าก๊อตซิลล่า ดูมันยิงดิว้าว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 ดูมันยิงดูมันยิงดิทุกคน เดี๋ยวนะถ้าผมถ้าผมเสกถ้าผมเสกเจ้าหุ่นยนต์ไหมล่ะหุ่นยนต์บ๊อบ โอ้ยโอ้ยดูมันเด้งดิ โอ้ย โอ้ย ถ้าผมเสกบ้านออกมาล่ะ โอ้ ทุกคนเคยทุกคนเคยเห็นก๊อตซิลล่าท่ายากไหม นี่แหละก๊อตซิลล่าท่ายากโคตรโคตรน่ารักใช่กันไหมล่ะว่าถ้า
ทุกคนเห็น Oh, hell no!
คือก๊อตซิลล่ายังไม่บุกเลยนะก๊อตซิลล่าเพิ่งถึงพื้น ใจเย็นลูกพี่โอ้โหตึกนี่ผมสร้างแข็งแรงในขนาดนี้เนี่ย เอาล่ะถ้าผมเนี่ยเอาก๊อตซิลล่ามาตอนนี้ก๊อตซิลล่าพร้อมแล้ว ซึ่งผมจะเอาก๊อตซิลล่ามาบุกเมืองนี้เมืองที่ไม่มีคนเพราะผมลืมเสกไม่เป็นไรเจ้าบ๊อบเขาหนีไปทำงานไม่เป็นไรทุกคนแต่มาหน่อยสักตัว เอาล่ะถ้าผมให้เจ้าก๊อตซิลล่าของผมเนี่ยชาร์จเลเซอร์เพื่อไปยิงเจ้าเมืองอันนี้จะเป็นยังไงก๊อตซิลล่าจัดการมันลูกพ่อ ว้าวว้าวก๊อตซิลล่าก๊อตซิลล่าก๊อตซิลล่าไปไหนจ๊ะก๊อตซิลล่า ก๊อตซิลล่าคิดสั้น ไม่น่าเลยก๊อตซิลล่า ก๊อตซิลล่านายอย่าทำอย่างนี้ก๊อตซิลล่านายจะตกแล้วนะก๊อตซิลล่านายอย่าคิดสั้นชีวิตยังมีไกล จุดจบของก๊อตซิลล่าที่บุกโลกถือว่าทำความเสียหายได้เยอะกว่าที่คิดทุกคนแค่ยิงเลเซอร์นั้นยังไม่ยังไม่แบบเดินเข้าไปแค่ยิงเลเซอร์แค่นี้ก็แบบไฟไหม้จนคอมกระตุกแล้วเนี่ยทุกคนเออแล้วมันจะมีส่วนหางเออผมน่าจะเสกใกล้ไปนิดนึง แล้วมันจะมีส่วนหางที่สามารถยิงได้ใช่ไหมทุกคน วีดบึ้ม แล้วยิงยาวเลยไงยิงยาวเลยปากยิงด้วยปากยิงอีกปากยิงปากยิงไม่อีกปาก ยิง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 สองข้างทางยิงสองข้างทางชาร์จอยู่ชาร์จนี่ไงชาร์จชาร์จแบบสองข้างทางใช่ไหมล่ะยิงเข้าไปบูนบูนโอ้ยว้าวก็อดซิลล่าก็อดก็อดซิลล่าก็อด ก็อดขางขาดก็อด ก็อดก็อดก็อดไอ้ก็อดก็อดซิลล่าก็อดไปหมดแล้วก็อดผม ขาดสองทางเลย ก็ ทุกคนสงสัยกันใช่ไหมล่ะว่าถ้าเกิดก๊อตซิลล่าบุกโลกเนี่ยทุกคนเนี่ยจะทำยังไงอันดับแรกทุกคนทุกคนเอาบ้านมาพอทุกคนได้บ้านแล้วเนี่ยไม่ต้องห่วงถ้าก๊อตซิลล่ามันคิดจะยิงนะตอนที่มันกำลังจะชาร์จเนี่ย ทุกคนปาบ้านไปเลยอย่างงี้ แค่นี้ทุกคนก็จะปลอดภัยจากก๊อตซิลล่าเลยทุกคนหรือถ้ามันยังไม่ได้ผลคุณก็แค่ก็แค่ก็แค่ง่ายๆทุกคนก็แค่เอาบ้านเอาบ้านเสกเข้าไปเสกเข้าไปโอเคครับและนี่คือไม่ทั้งหมดของเกม People Playground จะเป็นส่วนหนึ่งของ mod ชิน Godzilla ตัวเองตัวนี้นั่นเองทุกคนสำหรับใครเนี่ยสนใจในการเอา Godzilla ไปเลี้ยงในเกมเนี่ยผมก็ทิ้งลิงก์ mod ไว้ใต้ description เลยทุกคนอย่าลืมไปหาโหลดกันเล่นกันได้ทุกคน ถ้าใครเนี่ยสนใจในการให้เจ้า Godzilla มาบุกโลกหรือยังไงก็ตามทุกคนสามารถโหลด mod นี้ไปได้ทุกคน mod นี้เนี่ยบอกไว้ก่อนเป็น mod ที่สนุกและแปลกใหม่มากเลยทุกคนเออก็อดซิลล่าย่างก็มีนะผมขายเออราคาเพียงเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นก็อดซิลล่าตอนนี้ผมขายราคาถูกมาก แล้วท่านผู้ชมลองคิดนะครับถ้าท่านผู้ชมเนี่ยได้มีก็อดซิลล่ามาบุกโลกจริงท่านผู้ชมจะทำยังไงท่านผู้ชมจะทำแบบก็อดซิลล่าหันหรือเปล่าหรือท่านผู้ชมเนี่ยจะทำยังไง ถ้าท่านผู้ชมได้เจอกันจริงๆแล้วก็ ตัวใครตัวมันนะข้ามุย